ได้มีโอ,อกาสได้กลับมาเวียงแล้วหลังจากที่ห่ากลับมาบ้านน้องด่ามาเนาะทุกคนหอากับสิมาเฮ็ดเก่งโน่เ่็ก่อสิไปเก่งโน่นี้ค่ะซิมานึ่เข้าก่อนเช๊หลังไปนล่ข้าก่อนเราจะมาเฮ็ดเก่งโน่ เลยวะา่ะทไปหดเข้าเพราะว่าหัาจะนึ่งเข้าไป อันนี้อันนี้กระซิเป็นเป็่นข้าเย็ยนข้าเย็ยนที่เฮานึ่งไว้เมื่อคืนนี้ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเช้าเพราะว่าหาสแกนที่เค้กมากินข้าวสวยเลยเป็นข้าวเหนียวเราก็ต้องใส่ถํงกันไปเลย ไว้หลังจากที่เฮานึ่งเข้าไปแล้วเฮาสิไปเอาโน้ตไปเอาโน้ตไว้เพราะว่าต้นกลับบ้านน้องดาเฮาจะได้ซื้อนอเฮาจะซื้อนอกคือว่านอโซดต่างเอิงทุกคนไปเฮาไปเอาโน้ตกันเอาโน้ตมันยงเดือ นี่ทุกคนเขาก็ได้น่มอมาแล้วเนาะน่ออ้นได้ซื้อมาจาักอันตราบา่าเต้บา้านคนจะเจริญม,มาหาเวียงจันคุณนะนี่ทุกคนอันนี้คุ้นจะได้ซื้อมาสองถุงเพราะว่าเขาที่แ่งมันสองถุงเลยเพราะว่ากินหลายคนที่เซฟแ,แ่งกินข้าวสวยเลยนี่ถุงสิบพันกีบสิบพันกีบตุ๊ตกเงินเต็เงินบ้ากันน่าจะแม่นสิบห้าบาทบะ่ะสิบห้าบาทเราทุกคนจะจะจ,ะจ,ะจะนุนี่อันนี้อุปกรณ์กาดแกงนองของเฮา กาจะมีอันนี้อันนี้ค่ากว่ได้เลยนี้ทุกคนทุกคนพงบอน้ำเนี่งน้ำหยานาเนาะภาวะเเก่งนาะเท่าใดนะอุ่นตรงในไราเพราะว่าอุ่นมักละกะหลาคนมักน้องนี้ดากกันมกักคือกันจะมาแขกกินแบบแซ่บแซ่บเลยแต่กันนืงอข้าวันฮอนอืมเรามายากกินแล้วโ่งแล้วคิดคัด ของเราิบพันกาคุ้มอยู่ไหนอาจะมีเพื่อนจะมีพักคะเยงให้เราหอมทุกคนพักแคยงพักแงนนย่มาพักขคนยงน,ะงงนาจะมีพักขคนยงที่จะใส่เกล็อนอโมนี่ก็มีมักบวบน้อยมักบวบน้อยทุกคนแล้วก็จะมีเ็ดนี่จะมีเ็ด แล้วก็จะมีเฮตันนี้คือกาจะเป็นเฮตันบ้านโอ้นเอ้นว่าเฮตันเต่แต่อ้นนก็คือกันนะทุกคนบางบางบ้านเขาจ้ากัดอ้นเฮ็ดหอย่างก็อันนี้นะคนไทยอ้นเฮติอย่างทุกคนบ้าโอ๊นเด้ออ้นโมโหคนไทยเขาจะอ้นเฮ็ดหอย่างแต่ว่าสำหรับบ้านโอดตเองนะอ้นเฮตันแล้ก็จะมีมากอึนี่ทุกคนมากอึนี่ อันนี้เป็นมากกระโดดอุน,นจะใส่มากกระโดมใส่แกงโน่นะําเพราะว่าอนุนมาผักกระโดดบาะแกงใส่ปลาแห้งนี่แซ่บเลยทุกคนนีมากกระโดดนี่ทุกคนอันนี้กระตูเด็คือกันคา,าวมาได้เลยก็คือข้าวเบื่อนั่นเองเนาะก็มีข้าวเบื่อน่แล้วกนจะมีมะเขือเนี่มะเขือก็จะมีข้าวเบือ่อข้าวเบื่อนี่นอุนจะได้ใส่หลานนืนึงเพราะว่าอุนจะได้แกงแลหลายๆเลยก็ให้เปรี้ยวให้น้ํามันคุค้นๆน,นะทุกคน ปุจจะไปได้ใส่ซิปไปจะได้ใส่ปลาต่ว่าเก่งทำมาซาดเลยอันนี้เป็นข้าวเบื่อเด้อปลาทุกคนทาไปซ้มนอก,กันต่อกคนุกคนจะส้มนอกระเด้อบันยิ่ทุกคนนียน,น,น,นอนี่นะนอนอ้นทุกคนอันที่กิ่นไปส้มก็ได้แต่ว่าเขาซื้อมา,อาไว้อันข้ามคืนคืนนึงแลยเขาต้องไป้ส้มนอเพราะว่า มันแกตะเกงนี่ตะเกงน,น,น้อยนึงมาซ่ก,กันอีกตัวถุงละซีพันยีกบกับจินกิ่นอยู่ทุกคน คนจะแกงหมดเลยเด้อเพราะว่าหลายคนกินนะแกงเพื่อนอี่เอือ้ายกับอายอยู่ข้างห้องนี่เน่แกงกินาล่าจันเป็ดจเป็ดอ ซ้อมไซนีเนาะเดี๋ยวเลยค่ะว,วันซ้อมแล้วเลยอุ้นจังได้อัดอันนั้นก็ได้จังมาเก็บก็ได้โบเป็นอย่างคุเพราะว่ามือกองเขากับโายุกับจับจับกองเองแลวค่ะที่ยังยากนิดนึงนี่นี่คุณเขาก็จะซ้อมเล้วๆเนาะเขาก็จะมาเก็บตัวนี้เก็บอันนี้ไปที่แล้วกันค่ะ อันนี้นะค่ะจะไปทิมอันนี้ละค่ะก็จิมาล้างโล่ผลจะเห็น,นแบบว่ามือโก้มันอ,อยู่จะได้จับเองจะได้ขาตั้งโตงจับมาล้างมาล้าง แค้วห้มงปนี่จะมาทอกทาหน้านอตัวใหญ่ไงเนาะแต่ที่มาจักคือจังสี มันจะเ็นนอนงามทุกคนเลยนอนงามคนไทยเขาจะเอื้อนอย่างทุกคนอันนี้คุณลาเขาจะเอื้อนนอสอดนอนอดคนไทยเอื้อนนอนอย่าง้าไข่งงคอมนต์บุน้นเลยเด้อ น้องลิงกิวกับน้องนวดใครน่ารักกว่ากันคะเอฟซีขอมเมนต์โดนเอฟนะคะคือ,อ,นนอนะกันทั้งสองโคนทะเละคนเนาะเพราะว่าน้อง,งดดน,นินดาเป็นคนตัวเล็กนาะตัวเล็กๆทุกคนองโปออมเปมตาเกะปูนตะขุดอ้วเป็นคนอ้วบน,ะน,นาะกำนักกัน50กิโลค่ะอ้วบโผลทุกคน นี่อันนี้เ่าก็จะได้เิ็งซีเรียแล้วทุกคนไปเรียลแล้วเนาะแล้วเราเ่าก็ซิมาล้างอุปกรณ์ที่อ่นจะใส่เก่งมาออโต้เลยอันนี้ล้างแล้วเด้อล้างแล้วเนาะไปแล้วเราจะมาเย็ดเนาะจะมาเย็ยว่าอันไหนจ่ต้อนข้าวปลาเพราะว่ามาเปลี่ยนกระต้อห้างเลยมาล้างมันก็บกะรอดที่ใส่เนี่ยหัวเย็น หอมอดีทุกคนหลังจากแ้า้่อหอมกระสุกแล้วค่ะซีเมีเข้ากัาเมมีเข้าแล้วหอมกระเจะ๊ยบแกงอ้วตัวชอบ้าก หอมเลยอันนี้สิเป็นเขาให้เขาให้อีเมลซื้อเขาให้มาให้กิน่นหลังตรตนลูกว่าลูกมันยูญญวีอ่ะเนี่ยบ่มีเร้องกิ่นกันเลยเ,เขาให้มาให้กินเป่านึ่ง มาล้างม,องมอ้อแค่แ่งอกอเอาเอาใส่น้ำไปมันเพ,พิ่งคุกกับีกนี่ <c oughs> เพราะว่าจะบ่มีน้ำดืม่มง่าย ใ้น้ำดื่มตัวนี้เมื่อสองตุกแล้วเอากระสีเอาเกลือเป็นมวดใส่น้อยนึ่งพอให้มันมันยืดประไดนี่เป็นแกงมวลนี่นี่เป็นเกลือใกล้ใกล้ หลังจากโมหาไในฟุดเลยเ่อก็สิมาใส่น้ำยาหนานตัวนี้เขาเจ้าตแล้วเด้อหฮาต้องในชสกเลยเพราะว่าเขาเจ้ากันนโตแล้วไปเอาไปเซตใส่ไปเลยเะหก็ะิปีดฝังไว้แล้วก็ะิมมาต้งมาตัำเพ้าเบื่อ อันนี้สิเป็นข้าเบือเด้อข้าเบือใส่เลยอาจจะใส่ลายเพราะว่ามันอาจจะใส่มกเดคนไทยเอื้นมักพริกคนลาวเอื้นมักเผ็ดเอื้นบมคือกันกจะใส่มกเผ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด ก้าสิบอ่ะสิบหน่วยทุกคน่กราคาบอได้เลยคือเป,ป้งหวานใส่หลายเหลายเป้งเวาจะใส,ส่งนีดเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้เ่าตั้งโมงไปเหากใส่หลายแล้วใส่เกือบอีกหน่อยนตัดตามโคเลโคเล ไปเาอเอาไปใสอันเลื่นอกกันเลย ตเขาจะไปซื้อนาปลาแดกเป็นต้นบ่อดายนาปลาแดกต้นหอมมืดเลยก็เลยจะใส่นาปลาแดกบอกอันนี้ก็แซ่บพิษกันทุกคนแต่ว่าเป็นของไผยอุดกระบุงราะวโป๊มจสติกเกอร์อันนี้เราก็ได้ซื้อมาจากตลาดคือกันปวดซ่บอุดจะได้ใส่หลายเลยาะว่าอุดมากใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยอัดอีกนิดนึงโอเคได้แล้วางกระติ๊บปิดฝาหม้อไว้ ปิ้งสาม้อไว้ประมาณประมาณสิบห้านาทีแล้ว่าก็จะมาใส่เครื่องใส่มากอันมาบวบเนาะนี่นะอาจจะใส่มะก,กระโดลงไปอันนี้ลงไปประมาณสิบห้านาทีแล้วมาเจอกันทุกค <40 S 1> นอันนี้สเป็นมะก,กระโดหอ่อจะได้ใส่กนลนเพราะว่ามานานันน้ำซุปเลยค่ะต้องให้มันซุปใส่ไปเลยทุกคนอันนี้เ่าก็จะมาใส่อันนี้ มีเฮ็ดตะกะเมียนหมกวบวตะกะมีหมกอึไปเอาไปใส่กันเลยไปเล่นไปเอาจ่อให้นี่มือก้องหามือก้องเอาจ่อให้ก่อน,นไปปาไว้ประมาณห้าร้อยชิ้วค่ะกระสีปารีสแล้วกัน ท่านต่อสุดท้าจะได้ใส่พักขเยเงงลงไปก็จะได้ผัวใส่ลงไปเลยกินหอมด้ทุกคนกินหอมเอ,มอ็ดหนึ่ง โปเลยเ้อะเพราะว่าอุ้นขอเอาไว้นี่ดทุกคนเ้อเพราะว่าสะพานที่มันแคบเนาะอุ้นขอเอาไว้บนนี้เด้อนี่นี่เราไปตักมาใส่ถ้วยอันนี้เราจะตักแบงให้อันน้องสาย ตัวหอนอหอนเขาหอนอนอันนี้เราจะทำให้น้องซางเราเกี่ยาอุมปะป้าวันนี่กกไดอไดน,นะเหยาอุนจีสิให้ทุกคนเบิ่ง มีมนื้อมันจะใหญที่มองป็นอืมข้อเหนี่ยวเหรอกินกัดข้อเหนี่ยวเหรอฮะกคนอ่ะอทำนื้ มาทุกคนแหงทุกคนบ่งเนี่ยน้องสายพน้นเอาอ่ะก้อยหอยมาให้บาเล่ตับเก่งนอะนี่ทุกคนกวนสีเ้เบ่งก่อนมาที่แซบบอ่ะอันนี้น้องสายให้เด้อมาทุกคน คลิปนี้จ้ะแซบบิลลีเดี๋ยวโอจิไปเอาแก่งโน่ให้น้องสายกลอนคนละคนในอ้เอาก้อยหอยนี่ก้อยหอยตัวนี้มาเล็กแกงโนอ่อ่ะทุกคนคลิปนี้กะโมมีอย่างหลายเนาะเพราะว่าพได้นให้คลิปให้แก่งโน่ให้ทุกคนเบิ้งถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วกะกดถวนใจคอมเมนต์นได้เด้ออย่าประกาอย่าลืมมากินแก,งนก่งโน่ทางสายท่าภัยมาลาบกะ มันสามารถที่เก่งนอกกระปุนได้เพราะว่าอุ้ยเสกเก่งนอกให้กินไอซี FC ที่กดติดตามถ้าใครเห็นคลิปนี้กันเป็นกําลังใจให้อ้วนในเด้อเพราะว่าอ้นออวอนเชลยให้คลิปต่อไปให้ทุกคนในเบอร์คลิปนี้กันพวกเขาเอาขอดปูไปกินเก่งนอกกันก็อหอยกลนเนาะเพราะว่าตอนนี้กับเ,เป็นเวลาที่สองโมงตอนเช้าแล้วกันล้วก็ันเด้อบ๊ายบาย